เป็นไตเสื่อมระยะที่3ปวดเมื่อยตามเนื้อตามตัวเหนื่อยง่ายค่ะคุณพ่อชื่อนายประเทืองดวงไตนะคะอายุ68ปีทำงานเป็นเกษตรกรค่ะตอนนี้เราอยู่จังหวัดบึงกาฬนะคะ ก่อนหน้านี้คุณพ่อมีปัญหาด้านสุขภาพค่ะคุณพ่อก็จะเหนื่อยบ่อยๆปวดเมื่อยตามเนื้อตามตัวเวลาทำงานก็เหนื่อยง่ายค่ะจนต้องไปหาหมอแล้วคุณหมอบอกกับคุณพ่อว่าคุณพ่อเป็นไตเสื่อมระยะที่3ค่ะซึ่งตอนนั้นก็ไม่มียารักษานะคะคุณหมอได้แต่แนะนำว่าให้กินน้ำบ่อยๆคุณพ่อก็ทำแบบนี้เป็นประจำแต่อาการก็ไม่ดีขึ้นค่ะ ก็ได้ศึกษาในเน็ตดูลองเซิร์ชดูใน Google ว่าผลิตภัณฑ์ตัวไหนที่ช่วยในการฟื้นฟูในเรื่องไตหนูก็ได้มาเจอกับผลิตภัณฑ์ตัวนี้ค่ะชื่อผลิตภัณฑ์อาหารเสริมอูมินะคะ mm hmm. เขาบอกว่าช่วยในการฟื้นฟูไต mm hmm. ก็เลยลองสั่งซื้อมาให้คุณพ่อทานดู จนครบประมาณ3กล่องพอดีเป็นช่วงที่คุณพ่อต้องไปตรวจสุขภาพประจําปีอยู่แล้วค่ะต้องไปหาคุณหมอคุณหมอก็เลยตรวจค่าตไตดูแล้วผลที่ออกมานะคะคุณหมอบอกว่าค่าใไตคุณพ่อดีขึ้นเยอะมากๆเลยคุณหมอก็ตกใจเหมือนกันว่าทําไมถึงค่าตไตดีขึ้นพอหลังจากที่คุณหมอบอกว่าค่าไตของคุณพ่อดีขึ้นก็เลยสั่งให้คุณพ่อทานเป็นประจาําค่ะ ทานมาเรื่อยๆจนตอนนี้ก็ได้ประมาณปีกว่าๆแล้วค่ะสุขภาพคุณพ่อก็ดีขึ้นค่ะเวลาไปทํางานเวลาไปกิจยางก็ไม่เหนื่อยบ่อยๆจากที่ไปหาหมอเป็นประจําก็ไม่ได้ไปบ่อยเหมือนแต่ก่อนคุณพ่อก็เวลาหลับเวลาปัสสาวะอะไรก็ดีขึ้นเยอะเลย หนูก็จะสั่งให้คุณพ่อทานกินเรื่อยๆค่ะหนูแนะนํานะคะใครที่เป็นโรคไตนะคะแนะนําให้ทานตัวนี้เลยค่ะใครที่มีปัญหาสุขภาพเรื่องไตนะคะช่วยฟื้นฟูไตได้ดีมากๆเลยค่ะก็ขอบคุณผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ